คลิปต่อเลโก้ EP ที่ 2 ไม่ดิ EP ที่ 1 เดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนต่อเลโก้แบบเท่ๆแบบนี้รถซิ่ง ให้เล่นแกะก่อน อันนี้ก็เราก็จะใช้เป็นตัวนี้นะ ขั้นตอนแรกเอาไอ้แบบนี้มา มาตั้งดูนะ แบบนี้นะ แล้วก็เอาไอ้เจ้าตัวนี้มา แบบนี้ เอาเจ้าตัวนี้มานะ แล้วก็เอาจื๊บประกอบเข้าแบบนี้นะ ก็จะได้รูปทรงแบบนี้ แล้วขั้นตอนต่อไปก็เอาอันนี้ใช่ไหม มาแปะตรงนี้ แล้วก็เอามา เป๊ะ เป๊ะ เป๊ะเลย นี่นะ เป๊ะเลย ก็จะได้แบบนี้ ก็เอาเจ้าไอรอนแมนมา ก็จะได้แบบนี้ เท่ไหม กระบะซิ่ง ไม่ประกอบยากประกอบเย็นจังวะ นี่ ได้แล้ว ก็จะได้แบบนี้ ปรับองศาหน่อยแซ เนี่ย แบบนี้นะ ก็จะได้แบบนี้นะ ก็เอามาตั้งแบบนี้ก็ได้นะ เนี่ยครับ เอามาตั้งแบบนี้ก็ได้ มันขึ้นอีกแล้วอะ พื้นที่ ถึงขีดจำกัดพื้นที่เก็บข้อมูลแล้ว โอ้ย ไม่อยากจะด่า